สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับ ก็มากันในช่วงเช้านะครับ เมื่อคืนนี้นะครับสัญญากับแฟนสเปอร์ไว้นะครับว่าจะทำข่าวให้นะครับ ตอนนี้ผมจัดข่าวให้กับแฟนสเปอร์แล้วนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ จะมีหลากหลายเรื่องราวมาก โดยเฉพาะเรื่องราวของการเสริมทัพปังดิวนะครับ สเปอร์หยุดเสริมทัพหรือยังนะครับคำตอบเนี่ยอยู่ในคลิปนี้นะครับว่าสเปอร์หยุดหรือไม่หยุดนะครับ แล้วก็เรื่องราวของ All or Nothing นะครับ All or Nothing เนี่ยเป็นสารคดีของสโมสรสเปอร์นะครับ ตอนนี้ออกมา 3 ตอนละนะครับ แฟนสเปอร์เองเนี่ยลองกลับไปดูใน Twitter ก็ได้นะครับว่าแต่ละตอนเนี่ย สามารถทำให้เป็นเรื่องเป็นราวได้นะ เป็นข่าวก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบในสโมสรนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอรายละเอียดนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรสเปอร์กันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของ Amazon Prime นะครับ ก็ โฆษณานะครับอย่าง All or Nothing Tottenham Hotspur เนี่ย ในเรื่องราวแรกที่เปิดตัวนะครับ ก็จะเปิดตัวใกล้กับสนาม Emirates Stadium นะครับ ซึ่งมีสโลแกนเขียนไว้ว่า Your mate will never know นะครับ ก็เหมือนกับพูดถึงเรื่องราวทั่วไปนะครับ ก็ในผมอยากให้ทุกท่านไปดูนะครับผมแค่แปะ Twitter ตอนเริ่มเรื่องไว้ให้นะครับ ก็ หลากหลายเรื่องเนาะตั้งแต่ยุคของพอชทำงาน จนถึงยุคของโชเซ่มูรินโญ่นะครับ แล้วก็เรื่องราวนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแฟนสเปอร์เนี่ยน่าจะไปติดตามดูนะครับ ก็ผมแปะ Twitter ให้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันบ้างนะครับ ก็ ในฤดูกาลนี้นะครับสเปอร์เนี่ยจะต้องเล่นยูโรปาลีกนะครับรอบ3นะครับ วันนี้เนี่ยสเปอร์เนี่ยอาจจะต้องเจอกับ 2 ทีมนี้นะครับสโมสร บอสโตซานีหรือ FK โซเคนดิจานะครับ ก็เป็นสโมสรในเมซิโดเนียนะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 24 กันยายนนะครับ ทีนี้เนี่ย 17 กันยายนเนี่ยสเปอร์เนี่ยจะต้องไปเล่นนะครับ การจับฉลากในวันจันทร์เนี่ยสเปอร์ต้องไปเล่นที่บัลแกเรียก่อนนะครับ 17 กันยาไปเล่นที่บัลแกเรีย หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปเล่นที่ ที่ไหนนะมาซิโดเนีย ประมาณนี้นะครับคร่าวๆพอ ผมเอา รายละเอียดของตารางให้ตามนี้ดูนะครับ 13 กันยาเล่นในบ้านนะครับพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตัน 17 เดินทางไป เจอกับพอร์ดิฟนะครับ เนี่ยครับเกมการแข่งขันนี่ชุกมาก 3 วันแข่ง 1 ครั้ง 2 วันแข่ง 1 ครั้ง โอ้โห แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วเจอเกมคาราบาวครับรอบ 3 อีก โปรแกรมการแข่งขันนี่โหดมากนะครับ24 แข่ง 22 หรือ 23 แล้ว 24 ยังต้องเจอกับนี่ครับ2สโมสรนะครับแล้วก็ 26 เล่นในบ้านพรีเมียร์ลีกเจอกับนิวคาสเซิล หลังจากนั้นนะครับ คาราบาวครับรอบ 4 ต่อเลยนะครับ แล้วก็ 1 ตุลาคมเนี่ยยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเริ่มละนะครับ แล้วก็ 3 ตุลาคม ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉะนั้น เท่าที่ดูจากโปรแกรมการแข่งขันนี้นะครับสเปอร์เล่นเฉลี่ยแล้วเนี่ย2วันนัดเลย ถือว่าโหดมากนะครับฉะนั้นขุมกำลังในทีมนะครับจะต้อง ยังไงอะโหต้องไม่บาดเจ็บอะนะครับสมมติลองมีใครบาดเจ็บนี่แย่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือโปรแกรมที่สเปอร์เนี่ยจะต้องเล่นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวกับของเอริกไดเออร์กันนะครับเรื่องราวของเอริกไดเออร์นะครับเรื่องราวความมุ่งมั่นของพอช ในตอนที่เขาเองเนี่ยได้ทำงานร่วมกับพอชรวมถึงการทำงานร่วมกับโชเซ่มูรินโญ่นะครับในมุมมองนะครับของเอริกไดเออร์นะครับผู้ที่ต้องการลงสนามและต้องการชัยชนะคนหนึ่งนะครับกับเซนเตอร์แบ็กวัย 26 ปีคนนี้นะครับนับตั้งแต่โชเซ่มูรินโญ่นะครับเข้ามารับงานคุมทีมสโมสรสเปอร์เนี่ยเจ้าตัวเองก็ยอมรับนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็ต้องการปรารถนาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถาวรไปเลยนะครับซึ่งความปรารถนานี้นะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้ายุคของพอชมานานแล้วแหละนะครับ ไดเออร์เริ่มต้นด้วยการเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ2เกมสุดท้ายในยุคของ ยุคโปเชติโน่ในเกมที่เจอกับเรสตาเบลเกตแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากนั้นนี่ก็ไม่ได้ลงสนามอีกเลยคือไม่ได้เป็นตำแหน่งนั้นอีกเลยคือมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะในทีมอะ แม้กระทั่งเจ้าตัวเองนะครับเคยยอมรับเลยว่าเขาได้คุยกับพอชแล้วนะว่าตัวผมเองเนี่ยต้องการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผมเห็นตัวเองในนั้นอะว่าผมเนี่ยคือเซนเตอร์แบ็กอะไรประมาณนี้นะครับส่วนมันเป็นมุมมองนะครับบางครั้งเองเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเล่นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับที่เราต้องการหรอกเพราะว่าโค้ชจะมีมุมมองที่ต่างไปนะครับผมไปดูแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากเนาะที่ผมจะได้ลงเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในยุคของพอชนี่ครับแต่ผมก็มีความสุขมากในการที่จะได้ลงสนามไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องที่ปลอบใจตัวของไดเออร์นะครับหลังจากนั้นนะครับมูรินโญ่ก็มาแทนที่ของพอช และผมเองเนี่ยก็ต้องมาทำงานกับมูรินโญ่นะครับมันเป็นเรื่องที่ยากที่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งที่พอชเคยบอกผมไว้อะทีนี้พอถึงยุคมูรินโญ่เนี่ย มูรินโญ่ก็จะเห็นแล้วนะครับโดยพื้นฐานของผมเนี่ยผมเป็นเซนเตอร์แบ็กเขาก็อนุญาตให้ผมเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปครับอะไรมันก็ไม่แน่นอนหรอกนะครับสำหรับนี่คือทัศนะของเอริกไดเออร์ที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของคายวอลเกอร์ปีเตอร์กันนะครับคายวอลเกอร์ปีเตอร์เนี่ยย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเขาเป็นดาวรุ่งอยู่เนาะแล้วก็มีโชคดีเนี่ย ได้ทำงานกับผู้จัดการทีมระดับโลก2คนก็คือพอชกับมูรินโญ่นะครับแต่คายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาโชคดีเหมือนกันว่าเขาได้ย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันถาวรนะครับคือแบ็คขวาของสเปอร์คนนี้นะครับเคย อยู่กับอย่างที่เราทราบครับอยู่กับสเปอร์แล้วไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับการไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันในราคา 12 ล้านปอนด์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เขา happy มากที่สุดเลยครับกับจุดที่เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงนั่นเองนะครับสัญญา 3 ปีกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วดูดีมีอนาคตนะครับ วอลเกอร์ปีเตอร์นะครับวอลเกอร์ปีเตอร์เขาก็บอกนะครับว่า ตอนที่ทำงานอยู่กับพอชเนี่ย บางครั้งเองเนี่ยคือนักเตะเยาวชนจะต้องพัฒนามากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกัน เมื่อมาถึงยุคมูรินโญ่เนี่ยเขาก็มองแล้วว่าเด็กคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งความไว้ใจมันแตกต่างจากลาฟฮัสเซนฮัตเทิล ลาฟฮัสเซนฮัตเทิลเนี่ยเป็นคนที่เจ้าผมส่วนตัวผมนะผมเรียกเขาว่าเจ้าระบบเลยนะครับเขาสามารถดึงดาวรุ่งศักยภาพที่มีความเร็วอะ ทำให้แตกต่าง คือเด็กคนนี้น่าจะเป็นดาวรุ่งที่เล่นไม่ได้นะเล่นบอลไม่ได้แต่ดาวรุ่งคนนี้แตกต่างเล่นได้ นะครับนี่คือศักยภาพของลาฟนะครับแล้วก็เป็นข้อตกลงที่ดีนะครับที่เป็นการแลกตัวกับปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่นะครับที่จะเสริมตำแหน่งที่จะทำให้ทีมสเปอร์แข็งแกร่งกว่านี้นะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยมูรินโญ่ได้ปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับโจฮาร์ตแล้วก็แมตต์โดฮาร์ตี้นะครับจากวูฟแฮมตันนะครับก็จริงๆแล้วนะครับยังมีนักเตะที่มูรินโญ่เนี่ยต้องการตัวเพิ่มมากอีกโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าเป้านะครับไม่ว่าจะเป็นคอลัมวิลสันนะ แล้วก็ ทรอยดีเน่นะ แล้วก็อีกแล้วไอตัวดีโก้คอสตาเนี่ยเจรจายากมากเลยเพราะว่าหนึ่งนิสัยนี่แหละนะครับยากผมว่ายากมูรินโญ่จะมานะ แล้วก็ยังมีใครอีกอีกหลายๆคนนะครับก็ผมเอาสรุปแค่ว่าตอนนี้ได้มา3ก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับในเรื่องราวของทรอยดีเน่เมื่อกี้ผมพูดแป๊บหนึ่งไปแล้วนะครับว่าทรอยดีเน่เนี่ยโชเซ่มูรินโญ่นะครับคาดหวังว่าจะเอามาเป็นนักเตะที่จะมาแทนที่แฮร์รี่เคนนะครับในกรณีที่เคนเจ็บนะครับไม่ได้ย้ายนะกรณีที่เคนเจ็บนะครับตามรายงานจากเดอะเมลนะครับว่าวัตฟอร์ดเนี่ย ต้นสังกัดของทรอยดีเน่เนี่ยก็ต้องการขายเหมือนกันนะครับ เขาต้องการลดค่าจ้างเนาะพอไปเล่นลีกแชมเปี้ยนชิพปุ๊บอะไรหลายๆอย่างค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะค่าตั๋วสปอนเซอร์มันแตกต่างจากพรีเมียร์ลีกแบบฟ้ากับเหวครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยการเจรจาในการถ่ายโอนนะครับ ก็มีการผู้บริหารระดับสูงของวัตฟอร์ดกับสกอต เด็กบูรี่นะครับแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอย่างเวสบอมแล้วก็ลุคดาวนิงนะครับคือเอาตรงนะผู้บริหารระดับสูงของที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ก็มีการเจรจากันอยู่ในดีลของทรอยดีเน่รวมถึงสเปอร์เนี่ยก็มีแผน B เหมือนกันว่าเนี่ยน่าจะเสริมทรอยดีเน่นะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการคว้าตัวแมตต์โดฮาตี้กันนะครับ การที่สเปอร์เนี่ยเซ็นสัญญากับแมตต์โดฮาตี้ได้เนี่ยเขามีการต่อรองกันเนาะโดยแดนนี่เลวีนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเลวี กับตัวของเขาเรียกว่าเอเย่นอะนะครับซูเปอร์เอเย่นของ คือจอร์จเมนเดสอะ เขามีอิทธิพลต่อการย้ายทีมของนักเตะมากๆเลยนะครับคือการต่อรองเนี่ยกับจอร์จเมนเดสเนี่ยจอร์จเมนเดสเนี่ยให้คำปรึกษาว่าการที่นักเตะจะย้ายทีมได้เนี่ย คือทรอยดีเน่เนี่ยไม่ใช่ทรอยดีเน่ขออภัยนะครับตัวของ แบ็คขวา แมตต์โดฮาตี้เนี่ยย้ายมาในราคาประมาณ 13.4 ล้านปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากเลยนะใครก็ไม่เชื่อว่าจะวูฟแฮมตันจะปล่อยอ่ะแต่คนที่ทำธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยมคนนี้คือจอร์จเมนเดสครับแล้วก็แดนนี่เลวีก็มีการต่อรองฉะนั้น ยอดเยี่ยมสำหรับธุรกิจนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีวานลาเคจิชกันนะครับเป็นดีลที่สเปอร์เนี่ยสนใจลาเคจิชมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็มีการเจรจาด้วยนะแต่ปรากฏว่าลาเคจิชเนี่ยเลือกที่จะกลับไปอยู่กับสโมสรเก่าอย่างเซบีย่าครับตามรายงานนะครับว่าไม่ใช่เหตุผลอะไรที่มันซับซ้อนมากมายนักเพราะว่าสโมสรเก่าของเขาเนี่ยเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะครับก็สเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยแย่งชิงลาคิจิชกันนะครับตามรายงานจากสปอตนะครับก็มีการพูดถึงว่ามูรินโญ่เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของลาคิจิชเลยวัย 32 ปีนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกที่จะไปเซ็นสัญญากับลาคิจิชนะครับคือไม่แปลกใจหรอกเพราะว่านั่นคือสโมสรเก่าของเขานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอไล่ดูไปเนาะ All or Nothing ผมคงไม่พูดแล้วล่ะนะครับมันเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องไปดูกันเอง คุยต่อเรื่องของการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับวันนี้สเปอร์เนี่ยเชื่อมโยงกับ แบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดนะครับที่เราคุ้นชื่อกันนะครับก็ค่าตัวอยู่ที่ 20-25 ล้านยูโรนะครับสำหรับ เซร์จิโอ เรกูลอนนะครับเซร์จิโอ เรกูลอนเนี่ยได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยสเปอร์เนี่ยก็สนใจเหมือนกันนะครับก็รอดูนะว่ามูรินโญ่ต้องการแบ็กซ้ายเสริมมาแล้วเซซิยงจะไปไหนอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมให้คิดไว้นะครับว่า ถ้ามาจริงเนี่ยเซซิยงเนี่ยลำบากนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับนักเตะที่คาดว่าจะต้องจ่ายเงินประมาณ40ล้านปอนด์ ใครละ40ล้านปอนด์เนี่ยนะครับก็ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสเปอร์ตอนนี้เนี่ยสนใจเดวิดบรูคนะครับของ สโมสรบอร์นมัธนะครับ เดวิดบรูคเนี่ยเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางนะครับอายุน้อยแล้วก็เป็นจอมสร้างสรรค์เกมนะครับก็ จริงๆอ่ะ เดวิดบรูคนี่เป็นดีลที่ดีนะครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยต้องใช้เงินสูงถึง40ล้านปอนด์ไม่แน่ใจว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวของสโมสรสเปอร์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนสเปอร์ก่อนนะครับก็เดี๋ยวข่าวต่อไปนะครับน่าจะเป็นข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแหละนะครับเพราะว่าตอนเช้าวันนี้ข่าวเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแล้วก็ข่าวทีมอื่นนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ตามลำดับตามที่ขอไว้นะครับก็ข่าวของสเปอร์ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ